สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขณะนี้ที่ดิฉันยืนอยู่คือโบสถ์วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีนะคะ ซึ่งรายการท่องธรรมในวันนี้นะคะ เราจะถ่ายทำให้คุณผู้ชมเห็นถึงบรรยากาศการทำบุญของงานทำบุญแก่ผู้เสียชีวิตกับเหตุการณ์ที่ไม่สงบในประเทศไทยนะคะ คือในเหตุการณ์ปัจจุบันที่ประเทศไทยเรากำลังมีปัญหามีผู้เสียชีวิตมากมายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่เป็นอยู่นะคะ ทางเราในฐานะที่ อยู่ต่างประเทศนะคะ ทางสถานเอกอัครราชทูตไทยในสหรัฐอเมริกาได้ร่วมกับวัดไทยและชุมชนไทยทั่วสหรัฐอเมริกานะคะ ร่วมกันจัดงานขึ้นมานะคะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต และในขณะเดียวกันเราก็ รับบริจาคนะคะ เงินในการช่วยเหลือต่างๆนะคะ เพื่อจะนำส่งไปที่ประเทศไทยเพื่อช่วยเหลือแก่ครอบครัวกับผู้เสียชีวิตและก็ครอบครัวต่างๆนะคะที่มีปัญหาอยู่ อันนี้ก็คือเป็นความร่วมมือนะคะของพี่น้องชาวไทยเราไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราก็นึกถึงประเทศไทยเมื่อยามมีปัญหาและในขณะเดียวกันนะคะเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะคะทำไมเราถึงจะต้องมีการจัดงานช่วยเหลือ อันนี้เราคงจะต้องรายการท่องธรรมจะพาคุณผู้ชมเข้าสัมภาษณ์นะคะ พบกับท่านพณท่านดอนปรมัตถ์วินัย ท่านเป็นเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันดีซีนะคะ เดี๋ยวเราไปกราบเรียนท่านนะคะ ถามถึงวัตถุประสงค์พร้อมๆกันค่ะ
ภายในอุโบสถวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี วันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2553 สถานเอกอัครราชทูตได้ติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่วายชนม์เนื่องในโอกาส เกิดความไม่สงบในประเทศไทย โดยในการนี้พระท่านเอกอัครราชทูตคือพระท่านดอนปรมัตถ์วินัย ได้นำข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตทุกหน่วยงาน ได้เข้ามาทำบุญอุทิศส่วนกุศลมีนิมนต์พระสงฆ์ 7 รูป ได้สวดพุทธมนต์และ มาติกาบังสุกุลเป็นลำดับสืบต่อไป
Tassa kevalassa dukkha asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇa jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā โตตันเตชะสาภวตุเตชยมังวินิยาจินจายตุตวจนังชนะตายมัจเจสันเตนะสวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเยตาปิพุทธชยมังคลาอัตถกาตกายธรรมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินาขิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุภวันตุเต
หลังจากที่พระสงฆ์ทั้ง7รูปได้สวดพระพุทธมนต์ธรรมนิยามสูตรเสร็จแล้ว พระท่านเอกอัครราชทูตพร้อมด้วยข้าราชการทุกสำนักงานได้ทอดผ้าบังสุกุล
นิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติ เตสังอุปสมโมสุโข
จากนั้นได้ร่วมกันถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชนและกรวดน้ำรับพรเป็นลำดับสืบต่อไป
อิจิตังปริตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาน อาทิเม อากาสิเม ยาทิเมตาสกาจะเมมาโสโกวายาวัญญาทายเอวทากินาทินาสังฆัมมิยาติธัมโมจะยังนิทัสสิมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัพพะเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
วันนี้เป็นโอกาสพิเศษที่ทางสถานเอกอัครราชทูต นำโดยพระท่านดอนประมัตถ์วินัย และข้าราชการทุกๆสำนักงาน ได้ปรารภเหตุการณ์ที่เมืองไทย แล้วก็ได้จัดพิธีทำบุญ ทักษิณานุปทาน ซึ่งเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้ที่วายชน ในเหตุการณ์ที่ไม่สงบที่ประเทศไทย อย่างผู้ที่เสียชีวิตไปเนี่ยหลายท่านก็บอกว่าเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนอยู่ในกรมในกองอยู่ในที่ได้รู้จักกัน อันนี้ก็เรียกว่า ญาติธรรม คือผู้ที่ทำหน้าที่ และได้รู้จักกัน การที่เมื่อ ญาติเราจากไปเช่นนี้ เราก็มีความรักความอาลัย ความคิดถึง ในหลักในทางพระพุทธศาสนาก็คือ มีหลักในเรื่องของความกตัญญูกตเวที เมื่อเราระลึกถึงคุณของผู้ที่เคยอยู่ร่วมกัน เคยทำงานร่วมกัน ระลึกถึงคุณแล้วก็ทำตอบแทน เรียกว่ากตเวทีตอนท้าย พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ในติโรกุตตสูตร ซึ่งพระทั้งหมดได้สาธยายสวดไปเมื่อตะกี้นี้ว่า อากาสิเม อทาสิเม ญาติมิตตา สขา จะ เม บุคคลห้าประเภทนะ มีอยู่ห้าประเภท คือ 1 บุคคลผู้ที่เคยให้อะไรแก่เรา อทาสิเม อันที่สอง อากาสิเม บุคคลผู้ที่เคยทำอะไรให้กับเรานะ อันที่สามก็คือ ญาติ บุคคลผู้ที่เป็นญาติ อันที่สี่ก็คือ มิตตา บุคคลผู้ที่เคยเป็นมิตร อันสุดท้ายก็คือ สขา บุคคลผู้ที่เคยเป็นเพื่อน บุคคลห้าประเภทนี้เมื่อละจากโลกนี้ไป เราก็ระลึกถึงและทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ อันนี้ในหลักติโลกุตสูตรที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ เพราะฉะนั้นการที่เราได้มารวมกันมาแสดงออกในวันนี้ก็อยู่ในหลักห้าประการนี้ ในวันนี้อาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนาท่านเอกอัครราชทูต ตลอดถึงข้าราชการประชาชนทุกหมู่เหล่า ที่ได้พร้อมใจกันมาทำบุญอุทิศส่วนกุศล ส่งกัลปนาผลไปให้ผู้ที่ล่วงลับไป ก็ขออำนาจบุญกุศล กุศลคุณงามความดีที่เราทำในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเดชะ เป็นพลวปัจจัยหนุนนำให้ดวงวิญญาณของท่านที่เสียสละได้เสียชีวิตไปแล้วนั้น จงไปสู่สุคติภพ และขออำนาจคุณความดี คุณพระศรีรัตนตรัยทั้งหลาย จงช่วยปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันประเทศไทยให้ปลอดภัย รอดพ้นจากภยันตราย เหตุร้ายๆ ต่างๆ ก็ขอให้กลับกลายเป็นดี ให้มีแต่ความสงบร่มเย็นดังที่เราท่านทั้งหลายปรารถนาด้วยกันทุกประการเทอญ
ขอสวัสดี